ร้านขายเพชร 88 Diamond Jewelry แจกข้าวสารปันสุข คืนกำไรให้สังคม เนื่องในวันแห่งการครบรอบ 1 ปีของทางร้าน รวมทั้งเป็นวันดีที่จะได้ทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 2566 ร้านขายเพชร 88 Diamond Jewelry ได้จัดโครงการ 88 Diamond ปันสุขคืนกำไรให้สังคม แจกข้าวสารแก่ผู้ยากไร้จำนวน 400 ถุง เนื่องในวันครบรอบ 1 ปีของทางร้านที่ใกล้เข้ามาถึง ซึ่งก็คือวันที่ 26 ตุลาคม 2566 รวมทั้งวันที่ 13 ตุลาคมนี้นะคะ ยังเป็นวันแห่งการครบรอบวันสวรรคตของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ทางร้านจึงได้จัดกิจกรรมขึ้นในวันนี้ โดยก่อนที่จะเริ่มแจกข้าวสารนั้นได้มีการเลี้ยงขนมจีนและน้ำหวาน ให้กับทุกคนที่มาคอยให้ได้อิ่มท้องก่อนจะเริ่มแจกข้าวสาร ซึ่งเป็นข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัม ซึ่งครั้งนี้ค่ะก็มีผู้มารอรับแจกเป็นจำนวนมากเช่นเคย ด้านคุณอรวรรณชุ่มสกุลเจ้าของร้าน 88 Diamond Jewelry บอกว่า วันนี้ทางร้าน 88 Diamond Jewelry ขอคืนกำไรจากรายได้ให้กับสังคม เป็นการแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งการทำความดีทุกครั้งนั้นก็มาจากลูกค้าทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนร้าน จึงถือว่าทุกท่านได้บุญในครั้งนี้ด้วย รวมทั้งเป็นการถวายพระราชกุศลเนื่องในวันสวรรคตของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 วันนี้จึงได้เพิ่มการเลี้ยงขนมจีนและน้ำหวานให้กับทุกคนได้อิ่มท้องด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะวีต้องขอขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็อุดหนุน ห้างเพชรแท้ 88 Diamond Jewelry ของเรานะคะเราได้จัดกิจกรรมแจกข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็มีเลี้ยงขนมจีนเลี้ยงน้ำลำไยอะไรอย่างนี้ค่ะให้ทานกับคนยากคนจนนะคะซึ่งทางร้านเราจะทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะเนื่องจาก เป็นเงินที่ลูกค้าเข้ามาสนับสนุนแบ่งผลกำไรส่วนหนึ่งค่ะมาทำให้กับ เขาเรียกอะไรนะชุมชนของเรานะคะค่ะ
ส่วนวันครบรอบ 1 ปีของทางร้าน 26 ตุลาคม 2566 ร้าน 88 Diamond Jewelry ก็จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ กับการลดราคาเครื่องเพชรทุกชิ้นทุกแบบถึง 20% ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปีกันเลยค่ะ รับรองว่าเทศกาลช่วงท้ายปีจะมีเครื่องเพชรสวยๆ ไว้มอบเป็นของขวัญให้คนที่คุณรักแน่นอนค่ะ ส่วนลูกค้าที่สนใจอยากเป็นเจ้าของเครื่องเพชร เครื่องประดับแสนล้ำค่า ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่ร้านซึ่งมีเครื่องประดับหลากสไตล์หลายแบบให้เลือก ส่วนที่ขายดีอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นชุดเครื่องประดับลายเสือ ทั้งกำไร แหวนต่างหู ใส่แล้วเสริมความปังความเฮง เสริมดวงให้ทำมาค้าขึ้น เรียกว่าผลิตมาเท่าไหร่ก็จำหน่ายหมดทุกรอบ ส่วนใครที่อยากมีเครื่องประดับที่ไม่ซ้ำก็สามารถสั่งทำตามแบบที่ต้องการได้ รวมถึงแหวนมั่น แหวนแต่งงาน แหวนคู่ ก็สามารถทำได้ตามงบตามแบบที่ต้องการด้วยค่ะ ร้าน 88 Diamond Jewelry จำหน่ายเพชรแท้คุณภาพเกรดพรีเมียม ทั้งปลีกและส่งราคาโรงงาน วันนี้มี 2 สาขาให้บริการ คือสาขาแรกตรงทางก่อนขึ้นสะพานหน้าบิ๊กซงมหาชัย และสาขาที่ 2 ที่บิ๊กซีมหาชัยค่ะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกา สอบถามเพิ่มเติมโทร 081-364-3701 เพชรแท้เกรดพรีเมียมเพชรสวยน้ำดีงานคุณภาพ ราคาไม่แพงต้อง 88 Diamond Jewelry วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆทั้ง 2 สาขากันเลยค่ะ
เดือนนี้นะคะครบรอบเป็นวันเกิดร้านครบรอบ1ปีนะคะทางร้านเราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าทุกๆท่านไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะก็คือเดือนธันวาเลยลด 20% จากราคาป้ายทุกชิ้นค่ะเรียนเชิญลูกค้าเข้ามาที่ห้างเพชรแท้ 88 Diamond Jewelry ของเราได้เลยค่ะ มี2สาขาตอนนี้นะคะสาขาแรกก็คือสาขาใหญ่อยู่ตรงใกล้กับโรงพยาบาลมหาชัยนะคะติดกับห้างบิ๊กซงของเราเนาะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ห้างบิ๊กซีมหาชัยของเรานะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สะดวกสาขาไหนเรียนเชิญเข้าไปอุดหนุนได้ทุกสาขานะคะทางร้านเราเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มของทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ